อืม
เฮ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะด้า
<laughs> ใครอ่ะ
ห้ามาวักมาแล้ว โป้
แต่กูชื่อ
โอ้ยแก๊กเท่ว่ะ
เฮ้ยทำไมกัน
วิ่งแข่งกันบ้าวิ่งแข่งกันว่าอ้าวมาไงวะ
มาไงมาไงไม่รู้
เจออันติกู เอาดีเอาดีโดนอันช่วยด้วยโดนตี ตับ
อื้อหืออลิสมึง มึงมึงอะไรของมึง
เธอยังอยู่ข้างในนั้น ป้อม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 
บวกต่อดิครับบวกต่อดิครับแทงให้แล้วแทงให้แล้ว
ปานดึงมันแม่นดิ
แพ้ ฟาร์ม
ไม่ไม่ไม่บอกว่าแกก
อ๋อ ชื่อแก๊ป
มันเขาชื่อฟ้าฟานฟานสเตฟานอะ
สเตฟานโหสงสาร มังกร
นุกยัง
ไม่
เรียบร้อยเอ็มล่าม
ไม่เดิน
ไวโอชะตา
กลับไหมอ่ะพี่แม็ก
รอดสิครับ ฟาสฟาสกลับไปเลยไม่เป็นไร2-1อ่ะอยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้จริง
อยู่ได้จริง
เรามาดูร่วมประทะกับอาลิสอาลิสท่าร่วง
ๆควาย ไอ้ควาย
แลกแลกแลกเลยเปล่า
แรกเลย สวยมากก้า
ๆเน็ตไม่ดี
นี่ฝาอย่าทำอย่างนี้สิฝา <laughs> จะฆ่าได้อยู่แล้วนะฝา
เกือบไปแล้ว
ถ้าโดนดึงนี่มีเครื่องอ่ะ
โอเหลือเยอะนิดเดียว
<laughs> ถ้าโดนดึงนี่มีเครื่องอ่ะ <laughs> ครอบครัวตัวบูอ่ะเมย์ โดนตลอด
อีเกือบไปมึง
ไปฝ่า
อยู่ให้
มาแล้วมาแล้วเราต้องมาเลยน้อง
เอ้ยพี่ใหม่มาหาย เอ้ย เธอพิษอยู่หลัง ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีอะ
เอาป้อมกัน
มานไปเอาอยู่ในป้อมนู่นอะไม่สนใจใครเอ้ยเอาฟานโอ้ยพี่ฟาน พี่ฟานสุดยอดโคตรเท่เลย พี่ฟานดึง ดึง
พี่ฟ้าดึง
<laughs> โอ้ย เกือบแล้ว
เฮ้ยตานี้เราเท่ว่ะ
ว่าลืมไปฆ่าใครมา
ไวโอจะตายแล้ว
ยังเห็นเรื่องเต็มรอบอยู่ครับไวโอ
โดนลิค่าน่ะโดนลิค่า
โอ้กระโหลกอย่างนั้นไม่โดนหรอก นี่จะฆ่าอลิสให้เนี่ยมึงดูเป็นอุทาหรณ์
ตัวอะไรเกิด
เอา เอาเมโอ้ โอเม
ดูด้วยว่าใครเท่กว่า
เมเข้ามาอันติรัดชัดๆเลย
ไม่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 
มายืนได้มายืนได้ เนี่ยลิปโป้โอ้โหใหญ่จัง แทงแม่งเลยเนี่ย
เอาป้อมเลยปะ
อยู่แล้ว
เอาเลยจบเลย
นี่จบเลย ลิปโป้โอ้โหใหญ่จัง